เนี้ยแล้วเขาก็เหลือแอปเปิลให้ป้าไพเก็บด้วย เดี๋ยวเรามาลงมือเก็บกันเลยค่ะ ได้2ถังก็ราชินีเตน กินแอปเปิลป้าไพสวัสดีค่ะ อยู่กับ Happy Variety by ป้าไพนะคะ ที่จะมาแชร์ไลฟ์สไตล์และเรื่องราวต่างๆ ในเนเธอร์แลนด์นะคะ อันนี้ป้าไพอยู่ในสวนค่ะป้าไพกำลังจะมาเก็บลูกแอปเปิลนะคะ เนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหานะคะไปปลายเดือนสิงหาแล้วนะคะ ก็ลูกแอปเปิลมันก็แดงแล้ว ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยมันมีลมพัดแรงมากเลยทำให้กิ่งหัก แล้วก็ต้นแอปเปิลก็หักด้วยนะคะ แล้วก็ป้าไพจะให้ดูที่เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ที่เมื่อเต็นท์ที่มาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็เราแกะพลาสติกเราแกะอันนี้ออกค่ะ หลังคาของเต็นท์ออกนะคะเพราะไม่งั้นลูกสาวของป้าไพไปทำงานไม่ได้ป้าไพก็เลยแกะอันนี้ออก เนี่ยมาดูว่าป้าไพจะเก็บนี่ที่เมื่อเช้านี่ลมแรงที่กิ่งแอปเปิลมันหักเห็นไหมคะ แล้วก็มันก็มีตัวแตนตัวราชินีแตนมากินลูกแอปเปิลป้าไพแล้วด้วย
ราชินีแตน มันใหญ่มากเลยเห็นคะ ไปละ
ถ้าเราไม่เก็บตอนนี้นะคะ มันก็จะแกะนี่ค่ะ มันกัดกินอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มันกัดกินอย่างเงี้ย 2-3 ลูกแล้ว เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บเห็นไหมคะ มันเจาะไว้ก่อนอย่างเงี้ย แล้วมันก็เริ่มเน่านะคะ มันฉลาดมากเลยไอ้ตัวแตนเนี่ย เดี๋ยวป้าไพจะหาถังก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บก่อนนะคะ ลมแรงมากเลยก็เก็บก่อน ลมแดงนะมากเลย เดี๋ยวฝนตก ตัวต่อมันก็มาอีกอ่ะ2ตัวเลย ลูกใหญ่ไหมคะ เอ้า ขากล้องป้าไพหัก ขากล้องหักแล้ว เนี่ยค่ะ ทุกๆปีนะคะ แอปเปิลป้าไพก็จะลูกเท่านี้ แล้วก็สีแดงสดอย่างนี้นะคะ ปีนี้ก็ป้าไพก็ได้เก็บ หลังจากที่ป้าไพเอาใบเขาออกตรงขั้วอย่างนี้ที่ป้าไพทำวิดีโอให้ดูนะคะ เอาขั้วเขาออกเนี้ย แล้วเขาก็เหลือแอปเปิลให้ป้าไพเก็บด้วยป้าไพได้เก็บด้วย อุ้ยตายแล้วลูก เห็นไหมคะ ลูกน่ากินไหม เดี๋ยวป้าไพไม่ได้เก็บเอาไว้นะคะ เพราะป้าไพไม่มีที่เก็บ ป้าไพก็จะแบ่งเพื่อนบ้านบ้างนะคะ อ่ะ ป้าไพส่งให้เพื่อนให้ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เอาไปกินด้วยนะคะ เอาไปทำน้ำพริก <laughs> เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปแกงคั่วนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ มาค่ะเอาไปกิน อยาก เฮ้ย อย่ามาตรงนี้นะ อยากแบ่งผ่านไปให้ อยากแบ่งผ่านจอไปให้ยังเลยค่ะ เนี่ยมาดู นี่ อย่างนี้ลูกแดงๆอย่างนี้ เห็นไหมคะ เก็บหมดเลยแล้ว ไม่เหลือไว้ให้แตนมันกินแล้ว มันจะนั่นมันจะได้ใจมากเกินไปแล้วจะแตนอะ <laughs> ตัวแตนมันได้ใจมากเกินไปแล้ว กล้องป้าไพร่วง ป้าไพกำลังพูดว่าอย่าอิจฉาป้าไพนะ เนี่ยค่ะ แอปเปิลเก็บเสร็จแล้วค่ะได้เท่านี้ปีนี้นะคะ1ถังหรือ2ถังกับ1กองคิดว่าประมาณสัก3ถัง คิดว่า คงประมาณสัก3ถังค่ะ ปีนี้นะคะเดี๋ยว ลมแรงมากเลยค่ะวันนี้ นะคะลูกก็ ประมาณนี้นะคะลูกใหญ่ลูกเล็ก ก็ อย่างนี้ค่ะ นะคะโอ้ลมแรงมากเลยตัวแตนมันก็บินเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตัวแตนมันพยายามที่จะ กินแอปเปิลป้าไพดังนั้นแอปเปิลที่เก็บนี้นะคะป้าไพก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านนะคะเพราะว่าป้าไพไม่มีตู้เย็น ไม่มีห้องใต้ดิน ถ้ามีห้องใต้ดินเราก็จะเอาแอปเปิลนี้ไปเก็บเอาไว้นะคะเราก็จะเก็บไว้กินนานๆแต่ว่าป้าไพไม่มีห้องใต้ดินดังนั้นก็จะเอาไปแจกเพื่อนบ้านนะคะอุ้ย ตัวอะไร ก็ปีนี้ได้เท่านี้ค่ะแอปเปิลนะคะเสร็จแล้วก็ คือเมื่อกี้ ป้าไพเก็บแอปเปิลอยู่สามีป้าไพขี่จักรยานไปเอาจดหมายไปทิ้งบ้านเพื่อนบ้านที่ ที่เต็นท์เขาปลิวมาบ้านเรานะคะเต็นท์นั่นนะคะที่เราแกะออกนั่นน่ะที่มันปลิวมาบ้านเราก็เอาไปทิ้งหน้าบ้านเขาเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้นอนที่นี่ประจำไงคะเขาทำบ้านหลังใหญ่ไว้แต่ว่าเขาไม่ได้นอนประจำเขาไปนอนอยู่ที่ บูดไรนะคะบูดไรก็เป็นบ้านอีกหลังที่ชาวสวนเขา ปลูกสร้างเอาไว้เพื่อที่ดูแลสวนเขานะคะ ก็สามีเอาไปทิ้งเอาไว้นี่คือการแก้ปัญหาของการที่ถ้าเกิดว่าที่นี่มีสิ่งของอะไรที่ปลิวมาบ้านเรานะคะแล้วเราก็จะเอา รู้ว่าสิ่งของนั้นเป็นของใครเราก็จะเอาจดหมายไปทิ้งไว้บ้านเขาแล้วเขาก็มารับเอาที่บ้านเรานะคะ อันนี้ก็เป็นการที่แสดงความมีน้ำใจแสดงเป็นความเป็นมิตรไมตรีสำหรับคนที่นี่นะคะเราเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็อาศัยอารมณ์อร่วยกันนะคะไม่ทะเลาะกัน นะคะอันนี้ก็ เอามาเล่าให้ฟังเนี่ยพ่อไพจะเอาแอปเปิลไปแจกเพื่อนบ้านก็เหมือนกันค่ะเหมือนเคยว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็ถ้าเกิดเราไม่มีเรื่องหมางใจกันใช่ไหมคะเวลาเราไปไหนเราก็สบายใจเพื่อนบ้านก็จะดูแลบ้านให้เราเราก็จะดูแลบ้านให้เพื่อนบ้านถ้าอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆกันนะคะถ้าเกิดเรามีปัญหากันทะเลาะกันมันก็จะมองหน้ากันไม่ติดมันก็จะไม่ ต่างคนต่างก็ไม่มีความสุขดังนั้นเราก็สร้างมิตรภาพเอาไว้นะคะสำหรับที่นี้ป้าไพก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าไพจะแบ่งเอาแอปเปิลนี้ไปให้เพื่อนบ้านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ป้าไพด้วยนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวป้าไพจะเอาแอปเปิลไปให้เพื่อนบ้านนะคะ Hallo, ik heb appel voor jou.
Ah, dankjewel.
Even in de tuin. Ja, doe maar lekker eten.
Oké, dan nog een.
Ja, nee, ik ga naar andere buren, dus ik heb er nog appel.
Ah, oké, dankjewel.
Ja, graag gedaan.
Hallo.
We have appel in the tuin.
Oh, dankjewel.
Ja.
Dank je wel.
Oké, alsjeblieft.
Alsjeblieft, hè. Dank je.
Ja, hoi hoi.
Hoi.